ก็รู้สึกดีใจครับน้องแบบกันเองแล้วก็น้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งใจทำงานมากๆที่แบบเล่นด้วยกันมาแล้วก็รู้สึกแบบเข้ากันง่ายครับ
เออไตเติ้ลล่ะครับเป็นไงบ้าง
อืม ก็รู้สึกว่าก็ดีใจนะครับที่ได้คู่พี่หายรู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีมากๆเลย
อืมต้องมีการปรับจูนกันเป็นพิเศษไหมเพราะว่าแต่ต่างคนต่างไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน
มีนะครับก็คือช่วงเขาเรียกจะมีเวิร์กช็อปของเราแบบพิเศษแบบ
เวิร์กช็อปอ่าใช่
อืม
กับพี่โดมก็คือเหมือนแบบเรียกมาส่วนเป็นคู่
อืมเรียกว่าละลายพฤติกรรมให้มากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่
อืมมันยากไหมครับกับการปรับจูนกัน ไม่ยากเหรอ
ยากไหม
ไม่น่ายากไม่ยากขนาดนั้นนะเราแค่
มันไม่ยากครับใช่ครับ
เออ
เออใช่
เอออย่างบทบาท character ของเราเป็นอะไรยังไงในเรื่องนี้
อ่ะ
Tharn Type The Series
ของผมนะครับของไฮนะครับก็รับบทเป็นเซอร์รัสนะครับ
อืม
เซอร์รัสเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเป็นคนนิ่งๆนะครับเป็นคนแบบปิดแต่ว่าเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิต
อืม
อืม
เอ่อแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงครับ
อืม
ไตเติ้ลนะคะ
ใช่
ของผู้กันก็จะโลกสดใสมองโลกในแง่ดีมากๆแล้วก็ยิ้มแย้มตลอดเวลาครับแทบจะไม่ค่อยมีเรื่องดราม่าอะไรเนาะเราสองคน
ใช่ซึ่งเติ้ลก็คือเนี่ยแหละผู้กัน ตัวจริงกับ
<laughs>
อ๋อก็คือ character character
ในละครคือ
อ่ะคล้ายๆกันอ่ะ
ในคล้ายกันไฮแล้วครับผมห่าง
อ่า
อ่ะ
ห่างจากตัวจริงเยอะไหม
ของผม ห่างอยู่นะ
เออ
อืมอืม
คือถ้าเกิดแบบคนที่แบบสนิทกันก็คือแบบผมก็จะขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยร่าเริง
อ่า ใช่
อืม
กับผู้กับตัวเซอร์รัสคือแบบโอ้โหถามว่าแตกต่างกันแตกต่างกันเยอะมาก
แตกต่างมากเลยนะเซรั่จะนิ่งมากเลยเนาะ
อืมอืม
นิ่งมากแล้วก็
นิ่งมาก
เออ
ถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยาก
อืมเราสองคนกดดันไหมเพราะว่าซีซั่นแรกเขาทำไว้ดีมากเลยนะ
ท้าทาย โอ้โหอันนี้แบบ
เออ
เอาเอาจริงๆก็พวกผมทุกคนก็กดกดดันหมดเลยใช่
ใช่ บางวันนี่ร้องไห้เลยนะเออไม่
เออยังไง
อะ
ไม่จริงไม่จริงหยอกหยอกหยอกแต่ก็กดดันจริงๆไงพี่ก็คือแบบ
อะ ยังไงนะ ใช่ใช่กดดัน
ซีซั่นหนึ่งคือเขาทำไว้แบบดังมากแบบ
อืม
อืม
worldwide ทั่วทั่วโลกรู้จักขึ้นเทรนด์ทวิตโลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทั่วโลก
อืม
อืม
แอบเครียดไหม
เครียด
ตอนที่ได้รับบทมาก็แบบมันก็ดีใจแล้วก็แบบ
เออ
อืม
กดดันไปด้วยกันว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะอะไรแต่พอเวิร์กช็อปเสร็จได้มีถ่ายทำไปบ้างก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็
อืม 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 เหมือนตัวเองก็ทำทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดอะครับพี่
ใช่ทำให้ดีที่สุดครับผม
อืมอืม
อืม
ดูเช็ค feedback จากแฟนๆยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็อ่านนะก็ดูทวิตเตอร์ดูคอมเมนต์เช็คแบบ
อืม
อืม
เอ่อไอจ
มีแอบีส่องบ้างอะไรอย่างงี้มีแอบส่องบ้าง
มีมีแอบส่องบ้าง
เออ
ใช่
ใช่
มีมีแฮชทงแฮชแท็กของเป็นของตัวเองหรือยังตอนนี้ทั้งคู่เรา
ตอนนี้
หมายถึงของของส่วนตัวหรือของคู่
ของคู่ของคู่
ก็
คู่น่าจะยังไม่มีนะฮะ
มีที่เขาแต่แต่ก็เห็นก็คือไฮไตเติลส่วนใหญ่นะเออเป็นไฮไตเติล
มีไหม อ่าใช่ก็แบบไฮไตเติ้ลเลย
เออ
ใช
ใช่
่
love scene จะดูเดือดแค่ไหนสำหรับเรา หืม
<laughs>
ไปดูในซีรีส์ดีกว่า
ไม่ฟัง
อยากให้ติดตามในซีรีส์ดีกว่าครับผม
ใช่
เออเห็นเขาว่าฉาก
อ่า
love scene นี่คือมันดุเดือดมากๆจูบจริงเล่นจริงจูบจริงถูกไหม
ฮะ
มันก็ต้องเล่นจริงอยู่แล้ว
ใช
เออ
ใช่มัน่ก็ต้องเล่นจริงอยู่แล้ว
<laughs> ยังไงมีก็เขินกันปะ
เขิน
เขินครับมีมีลูกไหมก็เขิน
เออ อ่ะมี
หูแดงหูแดง
วิธีอะไรแบบแก้เขิน
มันก็ มันไม่มีวิธีเนาะมันก็คือก็ต้องเล่นไปตามนั้นมัน
เออ
เออ
ก็เดี๋ยวมันก็แบบ
คือ เราได้บทมาเราต้องเล่นไปตามบท
เอ อ
มัน take บ่อยขนาดไหน
อะไรอย่างนี้
เทคบ่อยไหมหรอมันถามว่าบ่อยก็ไม่บ่อยปะ
ร้อย take ไหมร้อย take ไหมหรือว่าแป๊บเดียวได้
ไม่ถึง
โอ้โห
เลย
คือพี่ไฮเขาเก่งอยู่แล้วเนาะก็เอ้
เอ้ย
เออยังไงเรา love scene เก่งเหรอไฮ
ยพี่ไฮเขาเก่งอยู่แล้ว
ไม่ไม่เคย
เอ้ยเคย
ผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่เคยนี่มาถึงผู้ชายเลย
เอ้ยจริงเหรอ
เออเออ
หรือว่าไตเติ้ล love scene เก่งกว่าลูกยังไง
ไม่แน่ใจเหมือนแต่ความรู้สึกผมผมว่าพี่ไฮก็เก่งนะ
ไม่เติ้ลก็ลื่นอยู่
เก่งนะ
เออชมกันไปชมกันมา เออเห็นศักเห็นศักยภาพของตัวเองพัฒนาการด้วยการแสดงมากยิ่งขึ้นไหมครับตั้งแต่แบบ
อืม
เล่นเรื่องนี้มา
ก็ ความรู้สึกผมก็คือเหมือนเหมือน ดีขึ้นไหมไม่รู้แต่ว่าอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นมากทุกวันทุกวันมากกว่าครับ
อืม
ใช่ครับ
คือเหมือนเวลาเราแสดงเราไม่ได้คิดว่า
ไตเติ้ลล่ะ
มันดีแล้วเราอยากให้ทำให้มันดีขึ้นไปกว่านี้ดีไปเรื่อยๆอืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม อย่างอย่างครูครูที่เป็น acting coach เขาก็บอกเราสอนเราอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ เราคือการแสดงมันสามารถพัฒนาได้ทุกวันอยู่แล้วไงครับพี่
ใช่ใช่
อืมอย่างเรื่องเรื่องความ love scene นี่แฟนๆคลับเขาคาดหวังมากเลยนะกับ TharnType The Series
ใช่ใช่
ภาคหนึ่งเขาทำไปเลิศมากแล้วภาคสองมันจะต้องเลิศกว่าเดิมไงเธอถ้าสมมติมีห้าเลเวลเธอให้เลเวลไหนของพวกเธอ
โอ้ยบอกไม่ได้อ่ะ
บอกไม่ได้แต่ รับรองไม่ผิดหวังแล้วก็
เออ
อ่า
ทำไมบอกไม่ได้ spoil นิดนึงไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่เกินห้าหรอหรือยังไง
อยากให้ไปดูในซีรีส์ไงจะได้แบบ
อยากให้ดูอ่ะ
เออ
อินไงพี่
อาจจะเกินอาจจะเกินห้าก็ได้นะครับ
เอออาจจะเกินก็ได
อาจจะเกินห้าเลยนะอื้ม
เออเขามีแซนเขาเขามีซีนแรกน้ำแข็งนะซีซั่นแรกซีซีซั่นสองนี่จะมีซีนแรกอะไรกันบ้างมาก
โอ้ยมากกว่าแรกน้ำแข็ง
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด
อุ้ย
spoil เรา spoil เนี่ย
<laughs> เฮ้ยเราพูดเฉยๆพูดเฉย
<laughs> เรา spoil เนี่ย
เตรียมตัวรับกับกระแสดราม่าหรือกระแสเปรียบเทียบยังไงบ้างเรา
ครับ
ๆอันนี้อันนี้
อืม
ถามว่าเตรียมตัวไหมไม่ได้เตรียมตัวเลยเอาจริงๆคือแบบพูดตรงๆคือไม่ได้เตรียมตัวก็คือน้อมรับคอมเมนต์มากกว่า
อืม อืม
อืม
ใช่ครับก็คือยอมรับว่าอันไหนเราเราเล่นไม่ดีจริงๆเราก็อยากจะแก้ไข
อืมเอาจากที่ผู้กำกับพี่เมย์อะไรเงี้ยมาปรับใช้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อืมกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ
กลัวกลัวมาก
มันก็ต้องมีความที่มันมีความกลัวอยู่แล้วว่าเอ้ย
ใช่
เออ
แฟนๆจะชอบหรือเปล่าในที่เราแสดงไปแต่ว่าเหมือนเราทำดีที่สุดแล้วพวกเราทำดีที่สุดแล้ว
อืม ใช่เราก็ทำเต็มที่ที่สุด
ก็
อืม
คือเติ้ลนี่ก็ทำการบ้านแบบช่วงแรกๆที่เขาเรียกว่าอะไรนะมาถึงอ่านบทแบบอ่าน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 
เพราะด้วยผมเป็นนักแสดงใหม่ด้วยไงผมต้องทำการบ้านให้เยอะกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ อืม
มีขอคำปรึกษาจากพี่ไฮไหม
มีครับมีก็เหมือนพี่
มี
เออ
ไฮเขามีประสบการณ์มาอยู่แล้วก็
อืม
เออ
พี่ไฮเป็นอย่างนี้ถ้าแบบผมประสบแบบมันตันตรงเนี้ยควรทำยังไงพี่เขาแนะนำมาอะไรอย่าง
อืม
ไฮนี่เป็นวายวายเรื่องแรกของเรา
นี้
ไว้เรื่องแรกครับ
มันกดดันไหม
กดดันพี่
ยากปะ
นับหนึ่งใหม่อ่ะเพราะว่า
เออใช่เออ
เออ
คือไม่เคยคือเล่นปกติก็ว่าแบบก็
ใช่
เออ
ท้าทายอยู่แล้วแล้วพอมาเจอ
อืม
character ใหม่ที่เราต้องจับมันแล้วก็
แล้วยิ่งเป็นวายด้วยเนาะมันเออมันเริ่มใหม่อยู่แล้วอะใช่
เป็นวายด้วย ใช่เหมือนเหมือนเหมือนผมก็เหมือนเติ้ลนะคือนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งเลย
เติ้ลก็คือวายเรื่องแรก
เรื่องแรกแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกอีกเช่นกันก็เลย
เออ
อืม
double เข้าไป
คือต่างคนต่างแบบว่าประสบประสบ
อ่า
ใช่
การณ์นับหนึ่งใหม่หมด
อืมอืมใช่ครับ
ใช่
มันก็ต้องทำการบ้านหนักพอสมควร
ใช่ใช่
อืม
มีฟิตหุ่นไหมเราสองคน
อ่ะของเซรัส
ของผมมันมีฟิตก็คือฟิตเนสอ่าคุมอาหารบ้างแต่ของเติ้ลนี่คือแบบคุมหนักเลย
อ่า
ใช่ของผมคือพี่เมย์เขาอยากได้ให้ตัวเล็ก
อืม
ตัวเล็กแบบ
อ๋อต้องตัวเล็กเลย
ต้องตัวเล็กต้องตัวทำไงก็ได้ต้องให้ตัวเล็กกว่าเซรัสก็เลยต้อง
ใช่ อ่า
เออ
ช่วงแรกก็อดอาหารหน่อย
เออ
ต่างกันไหมพี่ดูดูต่างกันไหม
ก็แบบ
เอาต่าง
ต่างไหม
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเพิ่ม
ไฮนี่ต้องเพิ่มเหรอหรือยังไง
ถามว่าเพิ่มไม่ได้เพิ่มน้ำหนักแต่คือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อพี่ก็คือ
อ่า
กล้ามเนื้อ
เล่นฟิตเนสนั่นเองใช่ครับ
อืม
ของผมต้อง lean
ลีน
ใช่
อ่า
ลดไปกี่โล
ลดมาสองตอนนี้เพิ่มจะเกือบสองแล้วเพราะว่าใกล้ถ่ายจบแล้ว
<laughs> ยังไงวะ
ผู้ใหญ่โอเคยังผู้ใหญ่โอเคยัง
เออโอเคแล้ว
เอ เคแล้วแสดงว่าในในซีนของซีซั่นนี้จะต้องมีโชว์วิวกันแน่นอนถูกปะ
อ่า โชว์ไหม
เออเพราะว่าต้องต้องฟิตหุ่นหนักไง
ไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะมีแบบนิด
อ่ะผู้กันอาจจะไม่แน่ใจแต่เซอรัสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็นิดๆนึงอะไรอย่างงี้
ๆอ่า
คิดว่า love scene เราจะสู้คู่พี่หมิวพี่กัฟได้ปะ
อุ้ยอันอันนั้น
ก็เอาเป็นว่าลูกพี่ลูกน้องครับ
อ่า
อ่าลูกพี่ลูกน้องเอาอย่างงี้ดีกว่า
อาจจะสูสี
พี่ชายยังไงน้องก็ อ่า
อ่า
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยจากสำหรับ
อ่ะ
TharnType The Series ซีซั่นสอง
อืม
ครับผม
พวกเราฝากติดตาม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ TharnType The Series ซีซั่นสองครับ ผมรับบทเป็นเซอร์รันนะครับ
อืม ครับส่วนผมรับบทเป็นผู้กันครับยังไงก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามเซอรัสกับผู้กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
อ่าเดือนไหน
อ่า on air น่าจะช่วงประมาณปลายปีนี้ครับผมได้ดูแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
ช่วงอ่าไม่ก็ตุลาก็พฤศจิกายนนี้ครับ
อืมประมาณนี้ใช่
เตรียมหมอน